นี่ครับสเต็ป ใหม่ของคันนี้นะครับ น่าจะเป็นสเต็ปที่เต็มเต็มระบบจริงๆเลยนะ ครั้งเนี้ย กำลังทำการทดลองอยู่ครับ คู่นี้จะเป็นคู่ไฟ ไฟหน้านะ ไฟข้างหน้า ส่วนสีเขียวจะขึ้นฝ้าเพดานนะครับ ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เสร็จไม่รู้ว่าจะเสร็จด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันจะ นึกยังไม่เห็นภาพเหมือนกัน เนี่ยกำลัง กำลัง คิดอยู่ว่าจะยังไงต่อดี เพราะว่าเนี่ยรถมาเสร็จแล้ว แล้วมันจะเอาสายไฟเข้ายังไงแค่นั้นเอง มันถอดไม่ได้ มันรื้อไม่ได้รื้อก็คือพังเลยนะเพราะมันเป็นกล่องยาสีฟัน ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้ได้ เปิดละใกล้ได้ใกล้เสร็จละ อัพสเต็ปใหม่นะครับ ไฟทั้งรถ เว้นสปอตไลท์เนี่ยมันไม่มีมันเล็กเกิน อันนี้ก็ยัดวงจรลงไปแล้วนะครับเหลือต่อขั้วบวกขั้วลบเข้าไฟอย่างเดียว เข้าสู่เข้าวงจรอย่างเดียวอ่าเป็นไง เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จแบบเต็มๆครับไฟใต้ท้องรถติด ติดด้วยไฟเทคติดด้วยไฟกระพริบติดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากคลิปจากคลิปแรกต้นต้นคลิปนะครับ เก็บสายไฟเก็บอะไรเรียบร้อย เต็มทุก คือสุดของผมแล้วอะ นะ ไง